สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ขับรถเลียบทะเลของเพิร์ธออสเตรเลียนะคะ พอดีขับรถกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยค่ะ เห็นวิวสวยและอากาศก็ดีดี ก็เลยคิดถึงเพื่อนๆ แถวนี้คือสกาปาร่านะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่ที่น่าสนใจ และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะค่ะ และแถวนี้ก็จะมีทั้งผับ night club coffee shop รวมถึงโรงแรมและที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวมากมายเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยู่ไม่ไกลจากเพิร์ธเท่าไหร่เลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ตรงตรงข้ามไฟแดงนี่มันจะเป็นผับนะ แต่ทีนี้ออกไปละ หรือถอนไปแล้ว นี่โรงแรมนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ถ้าใครมาเพิร์ธเนาะก็มาที่นี่นะ มาพักที่นี่ก็ ก็โออะดูแลวแต่ไม่เคยมาพักนะตรงนี้ เดี๋ยวจะขับ ขับรถไปทางเลียบชายทะเลเนาะ วันนี้วันนี้ long day นะ พากันมา ตอนแรกอะพากันมาดูอ่าโซฟโซฟา outdoor outdoor living เนาะโซฟาอ่าสำหรับไว้ข้างนอกเนาะ ก็เลยมาเลยมา เพราะว่ามันต้องมา มา pick up ที่ออสบอนพาร์คไกลเหมือนกันประมาณสัก สามสิบนาทีละมั้งจากบ้าน เขาขายที่หนึ่งเนาะแล้วก็ให้ไปเอาอีกที่หนึ่งมันก็เลยต้องมีการเดินทาง หลังจากนั้นก็พากันไป Spotlight อ๋อนี่ไง มาแล้ว ทะเล เดี๋ยวนี่แหละ เลียบชายฝั่ง วันนี้ร้อนมาก วันนี้อากาศ สี่สิบ สี่สิบห้า องศานะวันนี้ ออกไปข้างนอกออกจากรถนี่ร้อนพาว ไปเข้า Spotlight วันอ่าที่แรกเนาะหายใจแทบไม่ออกเลย ร้อนมากแอร์เขาไม่ทำงาน แอร์ไม่ทำงานแล้วร้อนจนพากันวิ่งออก Spotlight นี่เป็น shop สำหรับผ้านะสำหรับผ้าเราจะเราพากันซื้อผ้าไปทำ อ่า อ่า ไปทำโซฟาใหม่ เพราะว่าไอ้ที่มัน คลุมไว้อะมันมันขาด เราก็เลยต้องมาซื้อใหม่ ท้องฟ้าสวยนะ แต่ออกไปข้างนอกนี่ไม่ได้สวยอย่างข้างในนะ ร้อนเผาเลยนะ ออกไปข้างนอกนี่ ได้อะไรมาจาก Spotlight นะคะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วเนาะ จาก Spotlight Spotlight นี่ <coughs> เป็น shop สำหรับผ้านะคะ เป็นผ้า ขายพวกผ้าเป็นเมตรผ้าทุกอย่างเลยเนาะ ก็จะ มี Spotlight นี่แหละที่ออสเตรเลีย ดับเบิลยู เอ ที่เขา ขายผ้า ซึ่งผ้าก็ไม่ได้มี เยอะ ก็เยอะประมาณนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีตัวเลือกเยอะเท่ากับที่เมืองไทยเนาะ มันมีของ สำหรับ Christmas เนาะ เขาจะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ ไม่รู้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เพราะว่ามันมาจาก อ่า จริงๆแล้วราคามัน สี่สิบ เหรียญนะคะ สี่สิบ เหรียญ ผ้าปูโต๊ะสำหรับ Christmas เนาะ สวยนะ สวยเหมือนกัน อืม ก็พอใจอยู่ตัวนี้สอง สองชิ้น ชิ้นละสิบเหรียญ นี่ดอกไม้สำหรับ อ่า Christmas เนาะ มัน สิบเหรียญ สิบเหรียญออสเตรเลีย สิบเอ็ดเหรียญนิวซีแลนด์ สิบสองเหรียญสิงคโปร์ สามสิบมาเล แต่มันเหลือแค่สองเหรียญห้าสิบ มันอยู่สองเหรียญห้าสิบ ก็ได้มาเยอะเหมือนกัน ได้มาสิบสองชิ้น เอาไว้จัด Christmas เนาะ ช่วง Christmas แต่ถ้าเป็นช่วง Christmas มันจะแพง เราก็ซื้อเยอะๆไม่ได้นะคะ หลังจาก Christmas แค่แค่วันสองวันเขาลดลง ลดลงเยอะเนี่ย เหลือแค่สองเหรียญห้าสิบ แล้วก็มาผ้าตรงนี้ที่ที่ไป Spotlight เนี่ยนะคะ ที่ตั้งใจที่จะไป Spotlight ก็เพราะว่าผ้าผืนนี้นะคะ อ่าผ้าผืนนี้เราจะเอาไปอ่าทำ อ่า อ่าที่นั่งข้างนอกเนาะที่นั่งข้างๆสระว่ายน้ำนะคะ เพราะว่ามันขาด และนี่ก็สำหรับอ่า คลุมคลุมหลังคาเนาะจะว่าหลังคาก็ไม่เรียกไม่ถูกเนาะมันไม่ใช่บ้านมันก็คงจะไม่ใช่หลังคา แต่คือคลุมคลุมข้างบนนะคะ ตัวข้างบน เดี๋ยวเราจะมาตัดเองนะคะ ตัดเย็บเองไม่รู้ว่าจะออกมายังไงเนาะสามีก็หางานให้เนาะคิดว่า เมียตัวเองนี่จะทำได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเอาเขาเขาให้เกียรติเราแล้วเราก็ก็ต้องทำ ดูซิว่ามันจะออกมายังไง แต่ก็เป็น อ่า เป็นอะไรที่ท้าทายเนาะ เราชอบความท้าทายเหมือนกันนะ กล่องใส่โซฟานะคะ วันนี้ที่บอกว่าไปซื้อโซฟาสำหรับข้างนอกเนาะ มาถึงบ้านแล้ว <coughs> ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเพิ่งจะมาถึงเดี๋ยวให้ลี เดี๋ยวลีจะ unpack เนาะ แล้วก็จะประกอบ <coughs> ประกอบโซฟาเอามาตั้งไว้ข้างนอก นี่สามกล่องเนาะ นี่กล่องหนึ่ง นี่กล่องหนึ่ง เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นโต๊ะยาวเนาะ เมื่อก่อนนี้เป็นโต๊ะยาว แล้วมันกินพื้นที่ แต่ถ้าเทียบกันวันนี้ไปดูในร้านแล้วมันก็อาจจะเท่าๆกันนะ แต่อันนี้มันจะเป็นโซฟา เมื่อก่อนนี้มันจะเป็น เป็นโต๊ะยาวแล้วก็มีเก้าอี้แบบเก้าอี้มีพนักนวมๆ พนัก อ่า นุ่มๆอ่ะนะ เปิดกล่องแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ฟูกเนาะ ฟูกสำหรับโซฟานะคะ เปิดกล่องแล้ว กำลัง กำลังประกอบตัว ก็จะมีตัวนี้ด้วย คล้ายๆตั่งเนาะ สำหรับนั่ง เดี๋ยวกำลังประกอบนะคะ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็จะมาถ่ายอีกทีนึงเนาะ เสร็จแล้วนะคะ โซฟาของเรา ประกอบเสร็จแล้ว โอ้ ลีนอนอยู่นี่เอง <laughs> ตีพุง นอนตีพุง <laughs> อ๋อ มันก็พอดีเนาะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เกินไป เพราะว่าอันที่แล้วมันใหญ่มากเนาะ มันใหญ่แล้วมันกินพื้นที่ เราก็เลยขายออกไป อันนี้ก็ ก็กำลังดีเนาะ ก็กำลังดี อืม ใช้ได้ กำลังจะไปปาร์ตี้นะคะ ตอนเย็นบ้านน้อง น้องเขา อ่า น้องเขา อ่า ชวนไปปาร์ตี้เนาะ <laughs> น้องเขาชวนไปปาร์ตี้ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปปาร์ตี้บ้านน้องเขาเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่ง อืม ก็พามาชม อ่า โซฟา เพราะว่าเพิ่งจะทำเสร็จ เพิ่งจะประกอบเสร็จ มันก็ใช้ได้เนาะ อืม แล้วว่าโอเคอยู่ หลังบ้าน อ่า ส่วนนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะ เอาไว้นั่งมา นั่งเล่นหลังบ้าน รับลมเนาะ ตรงนั้น อ้อ ลืม ลืมโชว์หลังบ้านให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะ มันเป็น เป็น อ่า fixture เนาะ เป็น fixture เป็น อ่า เขาเรียกอะไร เป็น จริงๆแล้วมันจะมีน้ำไหลลงมานะ แต่เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวพาไปดูหน่อย บางทีก็จะใช้สถานที่นี้เป็นที่นั่งสมาธินะคะ เย็นๆ ตกเย็นๆ หรือไม่ก็ตอนเช้า เราก็จะเอาเสื่อมาปูที่นี่เนาะ มาปูที่นี่แล้วก็มานั่งสมาธิตรงนี้ สงบเย็น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ